ได้มาแต่เป็นเณรอายุสิบสามปีอยู่มาจากลพบุรี นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจาเทวานังสุริยันจะปมุจจทะสสิกุมโมจะเทวานัง วุโทราพังภวิสติ ชีโวกุสโลจะมหาราพังโสโลราหูเกตุจะมหาราพัง สัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโลคังวินาศสันติ ลักขณาอาหังวันทามิสัพพทาเอเตนะมังคราเตเชนะสัพพโสทิปวันตุเม
คาถาเรียนเก่งคาถาเรียนเก่ง
ฮะ
คาถาเรียนเก่ง
มันมันไม่มีเมื่อก็ขอจากพระจากเจ้าองค์แก่ๆที่เราไปเจอเนี่ยนะ
อ่า
ที่ไปขอของดีจากท่านน่ะนะ แต่ไม่ค่อยลืมได้แล้วไม่ค่อยลืม
อ่าเมื่อกี้น้ำโมโป่งฟ้าอะไรทาทรงดินเลยอะ
อะไร
โมโป่งฟ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
โมโป่งฟ้าทาทรงดินอะไรเงี้ย คาถาเรียนเก่ง
อันนั้น มูสภาพฟ้าทรงดิน มันก็เกี่ยวก็
อ่ะท่อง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 
เออมันมันมัน โมทรงฟ้ามาโมทรงดินที่ซิมสายสินธาทรงสายสมุทรยุทธอากาศสารพัดที่คุยจะทรงคาถาเรียนหนังสือเก่งๆอ่า
อ่าท่องท่องให้ฟังหน่อย
หน้าป่งฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสายสินธาทรงสายสมุทรยุทธอากาศสารพัดที่คุยจะทรง พุทธสามหาวนะโมพุทธายะพุทธกำจัดทากำใจยะซึมซาบทุกเส้นขน กูจะเลึกต้นก็ได้ต้นกูจะเลึกปลายก็ได้ปลายเดชะกูปริยายให้กรรมสิทธิแก่กู สวาหะนะทรงพระไตรปิฎกอยู่ในขันธ์งาพุทธังทรงปัญญาณปัสโมกันโด นะทรงพระไตรปิฎกอยู่ในขันธ์งาธัมมังทรงปัญญาณปัสโมกันโดมุตโตมุตตังมุตจลังจาหิยโนเอหิเอหิมะมะนี่ได้แล้วไม่ลืมเรียนเรียนซื้อเก่ง ขาดอายุเก้าสิบกว่าปีอยู่ลพบุรีตอนนั้นพ่อ พ่ออายุสิบสามขวบเป็นเณรน้อย ไปลัก ไปหาท่าน ไม่กล้าเข้าไปหาท่านหรอกไปเห็นหลวงพ่อเก่าๆอยู่องค์เดียวในกุฏิ ก็เลยไปเอากระโถนไปเทให้ท่าน ท่านไปไปบวชเป็นเณรไป เณรอยู่ก็ไหนโอ้ยผมมาจากอีสานมาก็มาหาสอนมามาสอน มาก็มาหามหาสอนรู้จักมามามาพักในวัดนี่แหละก็ โอ้มาจากคนมาจากไหนมาจากบุรีรัมย์ ตอนนั้นพ่ออายุสิบสามปี ท่านสงสารผู้เฒ่าแก่คนนั้น อยากอยากมาเรียนหนังสืออยากได้ของดีไหมอยากได้อยู่แล้วคุณปู่ เอาเอาหนังสือมาจดนี่แหละนี่มาจดเขียน แล้วท่องเอาให้ได้เนอะ ท่องตอนท่องนั้นพรรษาหนึ่งกินเมล็ด อะไรเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งวันหนึ่งกินเม็ดหนึ่ง กินพริกไทย วันที่สองกินสองเม็ดวันที่สามกินสามเม็ดวันที่วันที่เจ็ดกินเจ็ดเม็ดแล้วกินหนึ่งใหม่ตลอดพรรษาจะจำไม่ลืมท่านบอกเลยื
อ มเคล็ดลับคือกินพริกไทยด้วย
กินพริกไทยวันละเม็ด
วันละเม็ด
ถึงเจ็ดเม็ดเจ็ดเม็ดหนึ่ง
แล้ววนมาใหม่
หนึ่งใหม่อีก ถึงตลอดตลอดพรรษา เข้าพรรษาสามเดือนมา
จะหัวดีจำไม่ลืมเลย
จำไม่ลืม
อืมเคล็ดลับ
แล้วก็เรียนเก่งด้วย
อืม
จำอ่านหนังสือก็จำได้ ไม่ต้องมาท่องก็ได้
อืม
ไม่เป็นเณรจนว่าเขา ไม่มีใครสู้ตอนเรียนนั่นเป็นเณร
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วตา
ฮะ
ตาทองอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อะไร
อายุตาทองเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ร้อยหนึ่งปีใช่ไหม
ก็ร้อยเขาว่าร้อยกว่าปีเกิดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
ก็ว่าเกิดก็ห้าที่หกพอดีโกงกันพอดีเลย
อืม นี่หกเจ็ด
เออ
ร้อยหนึ่งปี
เออ
อืม
เกิดยี่สิบสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหก มันมาโกงก็ห้า ร้อยหกสิบหกเหมือนกันมั้ง
อืม
นี่แหละแปลคือกัน มันมาครบรอบของพอดีเลย
นี่หกเจ็ดก็ร้อยหนึ่งปีตอนนี้หกสิบเจ็ด
เออ เออ
ปีสองห้าหกเจ็ด
เออมันมาครบรอบกันพอดีหกหกเหมือนกัน